เอ้ยไม่กินเลยอย่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นประเพณีอีสานบ้านเรานะคะ บุญข้าวสากพี่น้อง มีอาหารคาวหวานทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เราจะเอาไปวัดแล้วเฮาก็สิเอาไปให้อัน เอาไปให้ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วผู้ลมหายตายจากที่ลมหายตายจากไปแล้วนะคะเฮาก็สิไปเอิญเพิ่นมากินเด้อพี่น้องค่ะ
ผู้ลมหายใจจากไปตัวเนาะ น้องไข่โตเห็นหยัง
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง <laughs> น้องไข่โตก็จะมากินก่อนแล้วนี่สัว น้องไข่โตก็วนๆเวียนเวียนอยู่ดีละอันนี้เป็น อ่า แนวที่เขาเตรียมไว้พี่น้อง จากว่ามีหยังแหน่ ผลไม้อหย่างกับแมงจีเตากับมีเห็ดกับมีถั่วข้าวโพด คือแบบ หลายอย่างเลยนะคะ หลายสิบอย่างหน่อยนาเด้อพี่น้องคะข้าวต้ม อ่า ขนม กล้วย กบกับมีพี่น้อง กบ บักสมหมอ บักสมหมอ โอ้ยหลายอย่างบักกะบก มัน เผือกมัน อะไรอีกอะ ฟักทองติบักพร้าว อีหยังแน่ป๊าดพี่น้องเอ้ยขอยไล่บ่เหมิดดอก มันหลายหายว่า สมปะหน่อยก็มี ผู้ใดอยากกินก็เป็นผีเล่ร่อนมาติผีเล่ร่อนมากินก็ได้นะคะ
ไข่โตมาคุณมาอย่างนั้นคุณยายอย่างนั้นมึงมาดึงย้ายไปนั่นนี่
ดวงวิญญาณ ตำบักฮุงก็มีพี่น้อง เบิ่งน้องไข่โตเฮ็ดหยังน่ะ
ดึงย้ายไปอย่างลูกโอ้ยดึงย้ายมากินข้าวสาก
ยายยาย ยังยายไม่กินข้าวสากติยายพระท่านได้ตาย
โอ้ยลูกหลานแม่ เอ๊ะสิดึงย้าย
ยายพระท่านได้ตายไปใส่บุ
สิดึงย้ายไปใส่ไข่โต อืมดึงย้ายไปอาบน้ำโอ้
มันจิปาดมือล่ะลูกเห็นไหม
สิดึงย้ายไปอาบน้ำ สิดึงย้ายไปอาบน้ำ
น้องไข่ตัวเราวนเวียน
เบิ่งอันนี้ย้ายสิ
น้องไข่ตัวสิไปยายข้าวสากให้ยายเฒ่าบ่ ครับ ไข่ตัวสิยายข้าวสากให้ยายเฒ่าอันนี้แม่
อันนี้อันนี้สิเอาไปอัน
อันนี้จะเอาไปวัด
ยายตะเซามื้อนั้นจังสิห่อใบตองอีก
อันนี้เสียไปยายอยู่วัด
ตะเซา
แต่เช้า เพราะว่าดวงวิญญาณเขาจะปล่อยมาแต่เช้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดวงวิญญาณมันสิปล่อยมา
โอ้หลายหลาย ตุ่มบ่เบิด
ปล่อยมาแต่เช้า
ตุ่มบ่เบิด ตุ่มบ่เบิดเลยหลายหลายก็ได้
แนวกินหลายอย่าง ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง มาหับเอาข้าวสาก ลูกเต้าผู้ใดบ่เอาเขาไปส่ง
คุณแม่ไป
แม่กระดังไห้ขันแม่ผู้ใดเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าปู่ย่าตายายผู้ใดที่เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นก็สิมารับเอาของพวกนี้นะคะ มารับเอา อาหารพวกนี้นะคะ ไปไว้ถ้ากินเมื่อปี เป็นประเพณีเป็นความเชื่อที่เล่าขานกันมานะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้มีหลายอย่างอีหลีพูดนะหนึ่งมัน
ปู
หนึ่งบักฟัก หนึ่งบักฟักทอง โอ้ย มันหลายอย่างหายว่ะพี่น้อง
บักม่วง
บักม่วงกับมีติ
นั่นเลยปากใส่เลยบักม่วง
บักม่วงได้ใส่หรอบ่แม่
ใส่บอกว่าปากใส่จักหน่อยก่อน
อันนั้นก็คืออันไปยามปูยามยาไม่ได้เลยนะ มีอัน มกมกปลาแดกกับมี
ปลาแดกสมปลา
เออมาไปให้น้องน้องไปอาบน้ำนี่คน
ใส่ ใส่
นี่มกปลาแดก
กล้วย
มกปลาแดกพี่น้องค่ะ
กบ
เต
ก็บได้ใส่ไป
มอยู่
มันใส่หรือเปล่าใส่
โอ้กบกับมีแล้ว
มันเป็นปลานี่เลย
บ่มีปลาติแม่ซึ่งบ่เห็นปลา
ปลาเอ๋ปลา
อ๋อเอาปลาแดกแทนน่ะ
ปลานี่นะ
อ๋อปลา
ปลาแดกแล้วก็ปลาสมปลา
ปลาแดกแล้วกับปลาสมแล้วกับปลาปิ้งโอ้แล้วกับปลาน้อยปลาทอมันหลายปลาจ้ะ ปลา บ้านนายอาจจะมีประเพณี ยามปูยามยาเด้อค่ะ ยามปูยามยาเขาสิเอาอัน เอาหมากเอาผู้เอาข้าวสารนะคะไปให้ปู่ให้ย่า หรือว่าให้ญาติผู้ที่เป็นพี่นะคะ ผู้จะเป็นพี่ผู้ที่เป็นน้องก็ไปยามผู้เป็นพี่ ผู้เป็นพี่ก็สิเอาขนมเอาเอาของกินนะคะที่กินได้นี่แหละหรือว่ากินไม่ได้ก็เป็นเงินนะคะ เพิ่นก็สิเอาเป็นนั่นเงินให้ไปซื้อขนมให้เด็กน้อยไปซื้อขนมให้ไปค่ารถ ยังอันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีตามฮีตตามคองแบบนี้อยู่นะคะแถวบ้าน ก็จะ
ผู้บุร
อนุรักษ์
ี
วัฒนธรรมไว้นะคะไม่ให้สิ้นหายไปเนาะ
อันนี้มาผู้บุรีนี่
หมอมีหมากผู้บุรีพร้อมคุณแม่ว่ามีหมากผู้บุรีพร้อม
คือหา
เพราะว่าปู่ย่าสมัยแต่ก่อนเพิ่นเคี่ยวหมากเด้
ยังมาทำไม่ได้
ปู่ย่าหรือว่าบรรพบุรุษแต่ก่อนนะคะก็เคี้ยวหมากหรือว่าดูดบุหรี่เนาะแล้วคราวนี้ เพิ่นก็สิต้องมีของพวกนี้ไปนำ น้องไข่โตอาบน้ำสิไปวัดได้มื้อนี้น้องไข่โต ก็จะมีของพวกนี้ด้วย ของพวกนี้นำนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่า อ่าปู่ย่า สมัยซุมื้อนี้เคี่ยวหมากฝรั่ง
ยางตาขวบตายาย
ปู่ย่าตายายซุมื้อนี้เคี่ยวหมากฝรั่ง บ่บ่เคี่ยวหมากเลยเคี่ยวหมากฝรั่ง เดี๋ยวก็สิเอาฝาซีมางุ้มไว้
ไหนลูก น้องไหน
เพราะว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่ได้เอาไปไหนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะมาห่ออีกครั้งนะคะห่ออีกประมาณเจ็ดห่อสิบบ่แม่
สิบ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 สายสิบสาย
สิบสายป๊าดเอาไปแหน
เอาไปยายจ้ะ
เอาไปยายอยู่นะบ่
โอ้ยวัดตลอด
เอา จังเอาออกไปอีกบ่แม่
ยายวัดแล้วก็ เอาไปแล้วจังเอาไป หาหน้าอีกเทีนึง
อ่า
เขาก็สิได้งาม
ก็จะเอาไปให้ยายอยู่นะอีกเทียนึงให้ปู่ย่าตาแหก ให้ เจ้าที่เจ้าทางอยู่ให้อยู่นะ จะมาห่ออีกพระแม่โพธิ์ศพ
แม่ถ้าเรากินข้าวสากแล้วก็สิได้งามเขาก็สิได้งามกินได้ทาน
เอาไปยายอยู่นะอีกนะคะสิมาห่อไปยายอยู่นะอีกให้พระแม่นางธรณีพระแม่โพธิ์ศพเจ้าที่
หา นี่นะ
แล้วก็ ปู่ย่าตาแหกผีให้ผีหน้า ให้ได้อยู่ได้กินเพิ่นกสิดูแลปกปักรักษาให้หน้าของเฮาให้ได้
เอากาแฟมาให้แม่พ่อ
มีเข่างามๆพี่น้องคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ สิ้นหายไปจากหมู่บ้านของอาย่านะคะยังทำกันอยู่ยังทำกันอยู่คือเก่า บ่ได้ให้สูญหายไปใส่ เออ
เขาดึงย้ายมาจากไปอาบน้ำ
น้องไข่ตัวอยากไปอาบน้ำ
นั่นเจ้าคือบ้าน
บ้านหมดเจ้าคือบ้านตุข่อยบ่
ต้นรักเป็นประเพณียามปียามน้องยามปากยาม
โทษนะคุณพ่อ ปทุม ปทุมรัฐ ทำทำประเพณีแบบนี้นะคะยามปู่ย่าตายายญาติพี่น้องคือแบบว่า บ่ลืมพี่บ่ลืมน้องกับไปมาหาสู่กัน โอ้แมงวันแม่แม่ฝาซีใหญ่มัง ไปมาหาสู่กัน ยามกันอีพ่อบ่เอาแนวมาติดไว้มึงเดี๋ยวมันก็มาหลายได้บัดนี้
เงี้ยวงเลยตัว
อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ อา อาญาก็จะลงไว้นะคะไม่เป็นการลืมนะคะฮีตประเพณี หรือว่า สิ่งเก่าๆนะคะที่ปู่ย่าตายายเคยสืบทอดกันมานะคะ เอฟ ซี คะเราก็จะทำไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นแหละเนาะ ก็จะได้ให้ลูกหลานหรือว่าคนที่เกิดรุ่นหลังนะ ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามไว้นะคะ เอฟ ซี คะเพื่อไม่ให้สูญหายไปนะคะ